Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Books นะครับเป็นรายการที่ผมจะเอาหนังสือที่ผมเขียนเองมารีวิวให้ฟังอย่างละเอียดนะครับก็เริ่มเปิดรายการนี้มาตั้งแต่ต้นปีนะเอ่อได้พูดหนังสือไปแล้วหลายเล่มนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะสี่เล่มแล้วนะครับเล่มแรกก็คือความลับของการวัดผลนะต่อด้วยจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายแห่งความสำเร็จซึ่งก็เป็นเรื่องของการวัดผลแล้วเอามาใช้กับ ชีวิตประจำวันนะ แล้วก็มาซีรีส์ของ เรื่องของความลำเอียงในการตัดสินใจก็เริ่มต้นตั้งแต่ แค่คิดก็ผิดแล้วนะครับเป็นเรื่องความลำเอียงในการตัดสินใจที่ใช้ใน ใน การลงทุนนะแล้วก็ต่อเนื่องก็คือเล่มที่รีวิวไว้สิบตอนเลยนะครับ คือเล่นหุ้นอย่างไรไม่ให้ลำเอียงนะครับก็เพิ่งจบไปสัปดาห์ที่แล้วนะ คราวนี้จะมาต่อเล่มที่ห้านะครับเล่มที่ห้า ที่เราแย่เพราะโชคร้ายเขาสบายเพราะโชคดีก็ยังเป็นคงอยู่ที่ความลำเอียงในการตัดสินใจแต่คราวนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงการลงทุนเป็นพิเศษละ ผมรวบรวมเจ็ดสิบสองความลำเอียงในการตัดสินใจที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับผมเป็นคนที่ชอบเรื่องเรื่องเกี่ยวข้องกับ bias นะ ชอบศึกษาชอบอ่านชอบอะไรต่างๆเนี่ย แล้วพออ่านแล้วมันเห็นมีประเด็นได้ไอเดียต่างๆก็เลยเอามาเขียนเอามาเล่าให้ฟังนะครับเพียงแต่อย่างเมื่อกี้ที่เล่านะครับหลังจากพูดถึงเรื่องการลงทุนไปแล้วเนี่ยก็เลยอยากที่จะมาดูเรื่องของชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ หนังสือเนี่ยมันจะมีความลำเอียงอยู่สองกลุ่มหลักๆนะครับก็คือความลำเอียงที่เรียกว่า ความลำเอียงด้านสังคมนะครับก็คือ social bias นะครับที่ที่เขียนไว้นะอีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของความลำเอียงทางด้านความจำหรือ memory bias นะ ผมเริ่มต้นจากเรื่องสังคมก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ เริ่มต้นอันที่หนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่า actor observer bias นะครับ actor observer bias แปลว่าอะไรนะครับเรา เราจะเรียกว่าอะไรดีครับเราเป็นคนที่ โดยโดยโดยทั่วไปเนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าข้างตัวเองนะเข้าข้างตัวเอง ผมยกตัวอย่างเช่น เอ่อเราไปหาหมอแล้วหมอบอกคอเลสเตอรอลสูงเนี่ย วิธีการที่เราจะจะใช้เพื่อทำให้เราสบายใจขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มโทษสิ่งแวดล้อมใช่ไหม บอกว่าไอ้คอเลสเตอรอลที่สูงเนี่ยมันเป็นเพราะกรรมพันธุ์เป็นเพราะสิ่งแวดล้อม แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงเนี่ย เราจะโทษตัวเพื่อนเราแทน คือนี่ไงไม่เปลี่ยนนิสัยการกินไม่ออกกำลังกายผลก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ คำว่า actor เนี่ยมันเหมือนกับตัวเราเป็นดาราไงนะคือเรามองตัวเราเองเราเป็น actor เนี่ยเราจะบอกว่าที่มันแย่เนี่ยมันเพราะเหตุเหตุผลอื่นๆ เหตุผลภายนอกนะ ในขณะที่เรามองคนอื่นเนี่ยเราเป็น observer ใช่ไหม เราจะบอกว่าไอ้คนนั้นที่เขาแย่เนี่ยเพราะเขาไม่ได้เรื่องเองนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นกับหลากหลายสถานการณ์นะ อ่ะมาดูอันที่ สอง อันถัดมานะครับเขาเรียก authority bias authority คือคือคือคนที่เราเรียกว่ากูรูนั่นแหละนะครับ นะ เอางี้ ตอนนี้กำลังมีบอลยูโรใช่ไหมผมยกตัวอย่างบอลยูโรนะ เวลาเราดูบอลยูโรเนี่ยมันก็จะมีกูรูใช่ไหมมาให้ข้อคิดเห็นต่างๆ ส่วนใหญ่กูรูก็จะเป็นนักฟุตบอล ปัจจุบันอดีตนักฟุตบอลหรือโค้ชฟุตบอลเก่งๆนะครับ เขาเขามาทำอะไรเขาก็มามาวิเคราะห์เกมนะวิเคราะห์อันนู้นอันนี้อันนั้นนะครับ คราวนี้ ไอ้ไอ้ authority bias คืออย่างนี้ คือพอกูรูเหล่านี้เนี่ยเขาพูดอะไรออกไปเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มจะเชื่อ ถามว่ามีแนวโน้มจะเชื่อเพราะอะไร อุ้ยก็คนนี้เขาเป็นนักฟุตบอลเก่งนี่นะครับ แล้วเราก็เชื่อเขาอะเราเราเห็นหน้าก็จำได้เลยว่าอดีตนักฟุตบอลทีมชาติเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประเด็นมันคือไม่ใช่ว่าผมห้ามไม่ห้ามไม่ให้เชื่อนะ แต่กำลังจะบอกว่าต่อให้กูรูเหล่านี้ไม่ทำการบ้านเลย ทีมอะไรก็ไม่รู้ แต่พอกูรูพูดปุ๊บ เราก็มีแนวโน้มจะเชื่ออีก แปลว่าเราเชื่อที่ตัวคน เราไม่ได้เชื่อที่ตัว information หรือสิ่งที่เขาพูดนะ สิ่งนี้เวลาทางการตลาดเขาใช้เนี่ยเขาก็จะเอาแบบ โฆษณายาสีฟันใครจะเป็นคนโฆษณาได้ดีเขาก็เอาหมอฟันนะ เอาจริงๆหมอฟันก็อาจจะไม่ได้รู้ส่วนผสมยาสีฟันดีเท่ากับเรา หรืออาจจะไม่ได้ดีกว่าเรานะแต่ว่าถ้าหมอฟันมาพูดเนี่ยก็ใช่เลย หรือ ดาราสวยๆโฆษณาเครื่องสำอางทำไมต้องดาราสวยๆ เพราะว่า ดาราสวยๆเนี่ยเรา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 นับถือเป็น authority ไงว่าโอ้เขาคงต้องมีความรู้เรื่องเครื่องสำอางดีดีเยี่ยมเลยเนาะไม่งั้นหน้าเขาไม่เนียนขนาดนี้ จริงๆเขาน่าจะหน้าเดียนในธรรมชาติก็ได้ คนเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องสำอางดีมากไปกว่าเราเลย แต่ว่าพอเราเชื่อว่าเขาเป็น authority หรือว่าเป็นกูรูเนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเวลาเราเราฟังกูรูเนี่ยผมไม่ได้ห้ามฟังนะฟังแล้วดีนะ แต่ว่าฟังแล้วถามว่าไอ้ที่เราเชื่อเนี่ยเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมันมีเหตุมีผลมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง หรือเราไปเชื่อเพราะว่าชื่อคนนี้ คนนี้ก็พูดอะไรก็เชื่อหมด ที่อันนี้ผมต่อยอดให้นะที่บางทีนะกูรูบางคนเนี่ย ไปไปพูดในสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือ authority ตัวเองด้วยซ้ำคนก็ยังเชื่อนะ เอาเอาตรงๆว่าบางทีเนี่ยสมมุติว่า เป็นโค้ชฟุตบอลเนี่ยแต่ว่าไปไปไปพูดเลยเรื่องของการ อะไรดีล่ะ เอ่อเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรแบบนั้นเนี่ยซึ่งไม่ค่อยเกิดหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็มีแนวโน้มนะว่าคนนี้เราชอบไงอ่ะ อันนี้ครับ defensive attribution hypothesis นะครับ เขาบอกงี้เขาบอกว่า คนเราเนี่ยมักจะชอบคนที่มีลักษณะคล้ายๆเรา ซึ่งซึ่งก็ไม่น่าแปลกนะ แต่บางทีมันเกินเลยครับ คือเราไปหาข้อแก้ตัวให้กับเขาเพียงเขาเพียงเพียงเพราะว่าเขามีลักษณะคล้ายๆเราเท่านั้นเอง อันนี้ก็เรียก defensive attribution hypothesis นะครับ คืองี้คนเราเนี่ยมันมีกลไกของการคิดป้องกันตัวอยู่นะฮะ ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง แล้วคนนั้นดันดันคล้ายกับเราเนี่ย ยิ่งคล้ายมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะเริ่ม defensive defensive คือ เฮ้ย มันมันมันไม่ใช่ความผิดของเขานะอ่ามีงานวิจัยนี้มีงานวิจัยเล่าให้ฟังนะครับ จากการศึกษาของ Grubb and Harrower แห่งมหาวิทยาลัยโคเวนทรีประเทศอังกฤษในปี สองพันแปด เนี่ย ก็พบงี้ ในคดีข่มขืนนั้นเนี่ย ผู้ชายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้เนี่ยนะมีแนวโน้มจะกล่าวโทษผู้ข่มขืนที่เป็นชายด้วยกันน้อยกว่าผู้หญิง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดี แปลว่าอะไร สมมุติว่ามีการข่มขืนจริงๆแล้วเนี่ย ข่มขืนมันไม่ดีอยู่แล้วนะผู้ชายที่ทำไปข่มขืนคนอื่นเนี่ยเป็นคนที่เราเราคนทั่วไปก็ไม่น่าจะจะชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดไปถามผู้ชายเนี่ย เขาจะเขาจะรู้สึกว่าความผิดมันไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ไปถามผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโหมันมันผิดมากเลย เพราะอะไร เพราะว่าเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ย โดยทำโดยไม่รู้ตัวนะทำโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยคอยระวังอะไรแบบนี้ บางทีเนี่ยเราอาจจะ defend คนที่จบโรงเรียนเดียวกับเรา มากเป็นพิเศษ ทั้งนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรเลย แต่ว่าเฮ้ยโรงเรียนเดียวกันเฮ้ยคนนี้มันน่าจะโอเค ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่โอเคก็ได้อย่างเงี้ยหรือจบมหาวิทยาลัยเดียวกัน หรือทำงานอยู่ที่เดียวกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เรียก defensive attribution hypothesis นะ ถัดไปครับเขาเรียก egocentric bias นะครับ คือ นึกนึกภาพนี้ครับ เวลาเราทำงานนะ แล้วเรามีเจ้านายใช่ไหม เราอาจจะเคยได้ยินคำบ่นว่าโหเราทำงานมาตั้งเยอะเนี่ยเจ้านายเที่ยวไปบอกใครว่าเขาเป็นฝีมือเขาคนเดียวนะครับ หรือไม่ต้องเป็นเจ้านายก็ได้เพื่อนร่วมงานเนี่ยอ ชอบชอบเคลมความดีไปคนเดียว ไอ้คนที่ทำแบบนั้นเนี่ยเขามี egocentric bias ego มันคืออะไรครับ มันคือความเป็นตัวตนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมัน bias แบบนี้หรือว่าความลำเอียงแบบนี้เนี่ยคือเขามีความเชื่อจริง ๆ ว่ามันเป็นฝีมือเขา เขาทำคนเดียวหรือเขาทำเป็นส่วนใหญ่ คำว่า egocentric เนี่ยถูกกล่าวครั้งแรกโดย Michael Ross แล้วก็ Fiore Sicoli จากมหาลัยวอเตอร์ลูแห่งประเทศแคนาดา จากงานวิจัยชื่อ Egocentric Bias in Availability and Attribution เนาะ หลังจากนั้นก็มีคนศึกษานะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยเคนอินชิโร่ทานากะนะครับ เป็นนักวิจัยชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการศึกษาปรากฏการณ์นี้แล้วพบว่าถ้าผู้ร่วมการทดลองเขียนพฤติกรรมที่ยุติธรรม เขามักจะใช้คำว่าผมหรือดิฉันมากกว่าคนอื่น แต่ถ้าเมื่อไรเขาใช้เขียนพฤติกรรมที่ไม่ยุติธรรม เขามักจะใช้ ผู้ร่วมเข้าการทดลองจะใช้จะมีแนวโน้มใช้คำว่าคนอื่นมากกว่าผมหรือดิฉัน คืออะไรดีเนี่ยจะใช้คำว่า I หรือ we หรืออะไรเงี้ย แต่อะไรที่ไม่ดีจะเรียกว่า they นะครับแบบ egocentric ก็คืออะไรดีจะถูกโยงมาหาเรา อะไรที่ไม่ดีจะโยงไปหาคนอื่นนะครับ เพราะนั้นระวังอีกเหมือนกัน บางทีเราก็มี egocentric bias โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ อ่า อันนี้ครับ extrinsic incentives bias นะครับ ผมแปล extrinsic incentive ก่อน มันคือแรงจูงใจภายนอก มันคือแรงดึงดูดภายนอก เช่นเงิน เช่นอะไรเงี้ยนะ bias คือความความลำเอียงนะ อ่ะ คราวนี้ถ้าผมเริ่มต้นอย่างนี้ ผมถามท่านก่อน อะไรทำให้ท่านเลือกทำงานในที่ทำงานของท่านปัจจุบัน เป็นเรื่องเงินหรือเรื่องโอกาสในการแสดงความสามารถอะไรสำคัญกว่ากัน หลายๆ คนมักจะตอบแบบนี้บอกเฮ้ยเงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญมากหรอก ที่เราทำงานนี้เป็นงานที่ชอบ เป็นงานที่มีโอกาสแสดงความสามารถนะครับ ก็ไม่ไม่เป็นไรก็ตอบแบบนั้นไป แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าเอางี้ผมถามใหม่ ชี้ไปที่เพื่อนร่วมงานท่าน แล้วถามบอกว่าท่านคิดว่าทำไมเพื่อนร่วมงานคนนี้เขาถึงเลือกทำงานในที่ทำงานนี้คำตอบเนี่ยมักจะเอียงไปทางเงินบอกอ๋อที่เขามาทำงานที่นี่คิดว่าเป็นเพราะเงินเดือนดี อาการแบบนี้คือ extrinsic incentive bias Chip Heath นะครับเป็นอาจารย์จากมหาลัยดุกเนี่ยได้ทำการทดลองกับนักศึกษา เอ็ม บี เอ นะโดยถามคำถามว่าอะไรเป็นแรงจูงใจให้พนักงาน Citibank ทำงาน โดยให้เรียงตามลำดับความสำคัญนะนักศึกษา เอ็ม บี เอ บอกอ๋อที่พนักงาน Citibank ทำงานเนี่ยนะอันดับหนึ่งเลย คือแรงจูงใจภายนอก เช่น ค่าจ้างความมั่นคงในงานสวัสดิการ แล้วไอ้พวกแรงจูงใจภายในที่เรียกว่า intrinsic reward เนี่ยพัฒนาทักษะความสามารถได้ทำงานที่มีคุณค่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยพวกนี้อันดับท้ายๆเลย อันนี้คือ เอ็ม บี เอ มองคน Citibank แต่ถ้าเกิดเราเอาไปคำถามชุดเดียวกันไปถาม Citibank ว่า เฮ้ยทำไมคุณถึงทำงานที่นี่ลำดับจะกลับเลย ไอ้เรื่องแรงจูงใจภายนอกเงินเดือนกลายเป็นสิ่งท้ายๆเลย ส่วนแรงจูงใจภายใน เช่น เราจะได้ฝึกทักษะความสามารถจะเป็นเหตุผลลำดับต้นๆเลย พูดง่ายๆนะไอ้ extrinsic incentive bias เนี่ยมันคือเรามักจะเห็นคนอื่นทำเพื่อเงิน แต่เราทำเพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่า อารมณ์แบบนั้นนะถ้าเป็นตัวเราเนี่ยเราเลือกงานเพราะคุณค่าในงานไม่ใช่เงิน แต่ถ้าเป็นคนอื่นเลือกเนี่ยเลือกเพราะเงินอ่ะมาดูอันถัดไปนะครับ false consensus effect นะครับ คือเคยมีความคิดแบบนี้ไหมครับว่าสิ่งที่เราคิดเป็นสิ่งที่ถูก แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนอื่นคิดเหมือนกันนะผมว่าความคิดนี้ปกติ เพราะว่าถ้าไม่ถูกเราคงไม่คิดถูกไหมแต่เราก็จะ assume ว่าคนอื่นจะเห็นด้วยกับที่เราคิด หรือว่าคิดแบบเดียวกับเรา คำตอบคือบางทีมันไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียว เอาเอาปรากฏการณ์อันนึงที่เราเห็นนะที่กระทู้ในพันทิปเนี่ย เจ้าของกระทู้หลายๆคนเนี่ยตั้งกระทู้ว่าบางคนเลย ซึ่งคิดว่าโหยไอคนนั้นไอคนที่ถูกว่าเนี่ยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆในในพันทิปจะต้องมาลุมด่า แต่ปรากฏว่าไอ้คนเขียนเข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะมาด่าไอ้เจ้าของกระทู้นี่แหละ บอกว่าคิดยังไงวะน่ารังเกียจ คืออันเนี้ยแสดงว่าเขามี false consensus effect นะครับ คือเขาไปความคิดเขามีความคิด step แรกคือเขาคิดว่าความคิดเขาถูก step ที่สองเขาคิดว่าความคิดนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่น่าจะเห็นด้วยนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากเรามีกลุ่มเล็กๆ กลุ่มเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยนะแล้วเราเสนอความคิดอันนี้เข้าไปเนี่ยไอ้กลุ่มเพื่อนสนิทเนี่ยมันก็เกรงใจนะบางทีมันก็อาจจะไม่เห็นด้วยเราแต่ว่าเพื่อนเราเสนอความคิดมาก็เงียบๆพอเงียบๆเราก็ assume ว่าเขาเห็นด้วยนะครับอ๋อเห็นด้วยเราก็เริ่มเลยนะครับ ไปไป ประกาศในกลุ่มใหญ่ ซึ่งก็จะมีทัวร์ลงอย่างที่เล่าให้ฟังนะ หรือหรือบางทีคนอาจจะเริ่มไม่เห็นด้วยพอไม่เห็นด้วยเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้คนเหล่านั้นไม่มีเหตุผลซะงั้นน่ะ ไม่เห็นด้วยเนี่ยจริงๆแล้ว เขาอาจจะมีเหตุผลแต่เราแบบเราปิดตัวเองอะครับ เพราะเราเชื่อในความคิดเรามากเกินไปเนาะอันนี้เขาเรียก false consensus effect นะครับ อ่า มาดูอันถัดไปครับ Forer effect นะ อย่างนี้ผมจะลองอพยายามทำนายลักษณะนิสัยของท่านนะ ผมว่านะคนฟังผมอยู่ตอนนี้ ลองดูนะว่าผมทำนายท่านได้แม่นหรือเปล่านะ ท่านเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น ท่านเป็นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ ท่านมีเพื่อนสนิทและหวังจะให้เพื่อนสนิทประสบแต่สิ่งที่ดีๆท่านเชื่อว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดีและทำให้จิตใจทุกคนดีขึ้น ท่านคิดว่าการจะทำอะไรให้สำเร็จเราต้องตั้งตั้งใจทำสิ่งนั้น คิดว่าสิ่งที่ผมพูดกับตัวท่านเนี่ยท่านคิดว่าแม่นไหม ถ้าท่านเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ยท่านจะคิดว่าโอ้โหอาจารย์นพดลรู้ได้ไงเนี่ยนี่ขนาดจัดพอดแคสต์เนี่ยโหแปลว่าเรียนรู้คนฟังมากเลย ทายถูกหมดเลยนะครับ เอาตรงๆนะครับไอ้อย่างเงี้ยผมว่าท่านก็พอจะเดาได้แหละว่ามันไม่มีทางที่ผมจะทายถูกกับคนฟังเป็นหมื่นๆคนพร้อมๆกันจริงไหมเพราะว่าคนฟังมีความหลากหลาย ถ้าผมเปลี่ยนคำถามพวกนี้นะผมไปถามแบบไปเจอหน้ากันแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยผมดูลายมือคุณนะผมดูโหงวเฮ้งคุณนะ แล้วนี่คือคำทำนายเนี่ยท่านจะยิ่งทึ่งมากกว่านี้อีกว่าโอ้โหอาจารย์นพดลเนี่ยทำนายได้ดีนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าอันเนี้ยมันมีความลำเอียงที่เรียกว่า Forer Effect นะ Forer เป็นชื่อของนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เนี่ยเขาทำการทดลองอย่างที่ผมคล้ายๆคำถามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าเอ้ยผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ยลองทำการทดสอบแล้วเดี๋ยวเขาจะทำนายนิสัยให้ นะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาก็เอาผลคำทำนายที่เขียนแบบกว้างๆแบบไม่มีทางผิดอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น ใครจะไม่เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะใช่ปะเป็นคนอยากประสบความสำเร็จก็ทุกคนนั่นแหละ มีเพื่อนสนิทอย่างหวังให้เพื่อนสนิทดีๆก็ทุกคนคงคงจะมีเพื่อนสนิทแล้วเราก็คงหวังให้เพื่อนสนิทเราได้ได้ได้สิ่งที่ดีใช่ไหม เชื่อว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดีทำอะไรสำเร็จเราต้องตั้งใจ ผมเขียนไปแบบนี้ ทุกคนเนี่ยที่ทำ แบบทำนายเนี่ย ส่งไปหาทุกคนเลย แต่เป็นข้อความเดียวกันเนี่ยนะแล้วถามเขาบอกว่าคำทำนายนี้แม่นไหมศูนย์ถึงห้า ศูนย์แปลว่าไม่แม่นเลยห้าแปลว่าแม่น ปรากฏค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดสองหก แล้วเขาก็ไอคนที่รับเขาก็ไม่รู้ว่าคนอื่นก็ได้รับข้อความเดียวกันเขาจะบอกโอ้โหแบบทดสอบนี่โคตรแม่นเลย ผมถึงบอกไงครับ อย่างนี้คือ Forer Effect มันคือมันคือคำทำนายที่ พูดยังไงก็ถูกอะแต่คนคนมักจะไม่ได้ตระหนักถึงข้อนี้ ท่านเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่ถูกได้ไง มันจะมีแบบว่าผมเหรอไม่เคยเห็นใจใครน้อยใช่ไหม ท่านเป็นคนอยากประสบความสำเร็จพูดยังไงก็ถูกนะมันคงมีน้อยเลยอะที่ไม่อยากประสบความสำเร็จเนาะ อ่ะก็ระวังนะครับบางทีนักวิเคราะห์นักวิจารณ์นักทำนายต่างๆเนี่ยบางทีเขาใช้คำพวกนี้แหละครับ แล้วเราเราก็รู้สึกว่าโอ้มันเจ๋งว่าทึ่งว่าแต่จริงๆแล้วมัน too general แล้วก็มันก็ไม่มีทางผิดด้วยนะ มาอันถัดถัดไปนะครับ Group Attribution Error นะ เอางี้เคยมีสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ เวลาเราไปทานข้าวกับเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะมีคำถามฮิตเนาะไปกินที่ไหนดี นะสุดท้ายเนี่ยก็ไปลงเอยที่ที่หนึ่งซึ่งจริงๆ เราก็assume ว่าทุกคนก็น่าจะชอบ แต่ปรากฏว่าจริงๆที่นั้นไม่มีใครชอบเลย ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เหตุการณ์แบบนี้เรียกว่า Group Attribution Error คือปรากฏการณ์ที่เราเชื่อว่า ผลจากการตัดสินใจของกลุ่ม คือผลจากการตัดสินใจของแต่ละคนในกลุ่ม นะครับ คือถ้ากลุ่มคิดว่าอันนี้ถูกอันนี้ใช่เรามักคิดว่าคนส่วนใหญ่ในกลุ่มเนี่ยคิดแบบนั้นนะครับ เอ๊ะทำไมมันเกิดแบบนั้นทำไมทุกคนไม่ได้อยากไป แต่กลายเป็นว่าทุกคนต้องไป อย่างนี้ สมมุติเรานั่งกินข้าวกันนะ แล้ว มีคำถามว่ากินที่ไหนดี แล้วอยู่ดีๆ ผมก็นึกอะไรไม่ออกหรอก ผมก็ไม่ได้ชอบอะไรบอกสุกี้ไหม พอผมสุกี้ไหมเพื่อนๆมันก็คิดว่าคนอื่นจะชอบสุกี้เหมือนกัน แทนที่มันจะแย้งนะไอ้คนเพื่อนถัดมามันก็จะบอกเออสุกี้ก็ได้ อีกคนก็บอกสุกี้ก็ได้จริงๆก็ไม่ได้อยากกินสุกี้นะ ไม่มีใครชอบเลย ก็พูดกันเพราะว่ามันจะเอออห่อหมกกันตามกลุ่มอะอารมณ์แบบนั้นอะ แล้วสุดท้ายก็ไปสุกี้โดยที่ไอ้คนเสนอคนแรกก็ยังไม่ได้ชอบกินนะแค่แค่แค่นึกคำว่าสุกี้ได้เท่านั้นเองแล้วไอ้คนที่ตามตามกันมาก็คิดว่าคนอื่นจะชอบกินสุกี้กันก็สุกี้สุกี้สุกี้ก็สุกี้กันหมดเลยนะครับ บางทีเนี่ยอะไรที่เป็นข้อสรุปของกลุ่มเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข้อสรุปของคนส่วนใหญ่ก็ได้ ขออีกสัก เอฟเฟกหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เป็นเอฟเฟกที่เจอบ่อยมากคือ Halo Effect นะครับ คือบางทีเนี่ยเราเจอคนอย่างเช่น แต่งตัวดีๆ หน้าตาดีๆนะ โอ้อันนี้หล่อเว้ย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเริ่มนะ Halo Effect เริ่มทำงานคือ พอเขาดีเรื่องหนึ่งเขาจะดีเรื่องอื่นด้วย เฮ้ยดูแล้วมันน่าจะรวยด้วยเว้ย เออเนี่ยคนนี้มันหล่อมันรวยเว้ย เออ เขาน่าจะเก่งนะเนี่ย ไม่เกี่ยวเลยนะหล่อรวยกับเก่งเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะแต่เราเป็นคนที่ชอบเหมารวมครับนะคำว่า Halo Effect เนี่ยถูกตั้งขึ้นโดยนักจิตวิทยาชาวอเมริกันที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ทอนไดค์นะ Halo เป็นภาษากรีกนะ นึกถึงแสงวงกลมที่อยู่รอบๆของคนมีบุญนะครับคือประประเด็นว่า Halo Effect คือพอเราเห็นคนใดคนหนึ่งเนี่ยดีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเรามักจะคิดว่าเขาดีในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยนะเราคิดว่า Halo Effect เนี่ยอธิบายได้เฉพาะคน แต่ต่อมาเนี่ยเขาเริ่มพบว่า Halo Effect เนี่ยใช้กับพวกแบรนด์สินค้าได้ด้วยนะ เช่น iPod ออกมาของ Apple เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม พอ iPhone ออกมาเนี่ยเราจะคิดว่ามันจะต้องเจ๋งแน่นอน มันจะต้องสำเร็จแน่นอน ทั้งๆนี่จริงๆ iPad กับ iPod กับ iPhone มันอาจจะคนละเรื่องกันเลย แต่ Halo Effect ทำงานทันทีนะครับ อย่างเงี้ยต้องระวังเหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยเราคิดว่าคนนี้เจ๋งคนนี้เก่งเนี่ยมีอะไรเป็นหลักฐานหรือเปล่า หรือหรือมันเกิด Halo Effect เกิดขึ้น คือคือมันดีอย่างเดียวมันก็ต้องดีทุกอย่าง เนาะต้องระวังนะครับ ก็ สัปดาห์นี้เริ่มต้นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ฝากไว้สำหรับหนังสือที่ชื่อว่าที่เราแย่เพราะโชคร้ายเขาสบายเพราะโชคดีนะหนังสือทุกเล่ม บางเล่มอาจจะไม่ได้มีจำหน่ายแล้ว แต่เล่มนี้น่าจะยังมีที่ ซี เอ็ด นะในออนไลน์น่าจะยังมีอยู่นะครับ ถ้าไม่มีก็ในใน To Read ที่เป็น Digital Book ก็ลองไปหาอ่านได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.